สวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน พี่จอยนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Lifestyle by Joy ช่องนี้มีหลากหลายให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ วันนี้พี่จอยมาอีกแล้วนะคะ ในเรื่องของเหรียญ สะสมเหรียญเก่าเหรียญหายากเหรียญโบราณนะคะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้พี่จอยขอนำเสนอเหรียญ หนึ่งบาทนะคะ ที่ใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบัน เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ จัดอันดับมา เป็นอันดับที่ห้านะคะ ที่เป็นเหรียญหายากผลิตน้อยอันดับที่ห้า เมื่อวานพี่จอยลงคลิปไปแล้วอันดับที่หก วันนี้เราเลื่อนขึ้นมาเป็น อันดับที่ห้านะคะ เพื่อนๆจ๋าเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ มีการใช้จ่ายหมุนเวียนในปัจจุบันนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่ายังมีให้เห็นแล้วก็พบเจอในปัจจุบันนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักสังเกตนะคะ เหรียญนี้เป็นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นเหรียญที่ผลิต ออกมา สองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสน สองหมื่นสามพันเหรียญนะคะ เพื่อนๆจ๋าเหรียญนี้จัดอันดับอยู่ที่ห้านะคะ เป็นเหรียญที่ผลิต อ่าน้อยหายาก อ่าอันดับที่ห้านะคะ เพื่อนๆจ๋า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ถ้าเพื่อนๆไปจับจ่ายซื้อสอยได้เงินทอนมาก็สังเกตดูนะคะ เพื่อนๆจ๋า เหรียญนี้ก็ค่อนข้างหายากแล้วนะคะ ในปัจจุบัน อ่านักสะสมก็มองหาอยู่นะคะ อ่าเป็นเหรียญที่ อ่า ชนิดราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ก็อย่างที่บอกนะคะ อันดับที่หนึ่งก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า อันดับที่หนึ่งพี่จอยก็ตามหาอยู่นะคะ เพื่อนๆจ๋า ถ้าใครมีนะคะ ใครมี อ่าปีพศสองพันห้ ร้อยยี่สิบเก้า ก็ ติดต่อพี่จอยได้นะคะ ถ้าอยากจะขายนะคะ พี่จอยรับซื้อนะคะ เพื่อนๆจ๋าขอให้เป็นปีสองพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะคะ เพราะว่าพี่จอยยังไม่มีนะคะ ถ้าเพื่อนๆใครมีเอามาแบ่งปันให้พี่จอยได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่า แล้วก็อันดับที่สองก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด พี่จอยมีแล้วนะคะพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พี่จอยก็มีแล้ว พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อันดับที่สี่ พี่จอยก็มีแล้วนะคะ ตอนนี้พี่จอยมาพูดถึงอันดับที่ห้านะคะ จัดอันดับไว้ที่ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะคะ สวยงามมากมายเลยนะคะ นะคะ เป็นอ่าด้านหัวในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ เพื่อนๆจ๋า เก็บได้เก็บเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋า อ่า มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วนะคะ ชนิด ราคาหนึ่งบาทนะคะ เพื่อนๆจ๋า ด้านก้อยก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ เพื่อนๆจ๋า สวยงามมากมายเลยนะคะ ปัจจุบันก็มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้วนะคะ มีการซื้อขายกันอยู่ที่ อ่า สามสิบถึงห้าสิบบาทเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆจ๋า เป็นเหรียญที่หายากอันดับที่ห้านะคะ จำนวนการผลิตอยู่ที่สองร้อย สามสิบห้าล้านหก แสนสองหมื่นสามพันเหรียญนะคะ เพื่อนๆ นี่เลยค่ะ สวยงามนะคะ อันดับที่ห้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะคะ ถ้าพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ ราคาเกินหน้าเหรียญไปแล้วนะคะ ปัจจุบันนักสะสมมีการซื้อขายกันอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบบาทนะคะ ถึงห้าสิบบาทเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆจ้าสวยงามมากมายนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะ เพื่อนๆ แบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครพบเจอเก็บได้เก็บเลยนะคะ มาบอกกล่าวเล่าความมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆ อ่าที่ชอบสะสมนะคะ เพื่อนๆจ๋า เวลาจับจ่ายซื้อของก็ลองดูนะคะ สังเกตดูให้ดีนะคะ ถ้าพบเจอก็เก็บนะคะ การเก็บคือการออมค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณมากมายนะคะที่เพื่อนๆติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งกิ้งกลิ้งกดติดตามพี่จอยด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ